สวัสดีเช้าวันสดใสจากสวีเดนนะคะทุกคนวันนี้แสงแดดแรงกล้ามากๆจ้ะหลังจากคืนวันมาฆบูชาได้ผ่านพ้นไปค่ะ แล้วตอนนี้เราสองสามีภรรยานะคะกำลังขับรถไป ซื้อเตาอบอันใหม่ค่ะทุกคนเพราะว่าอันเก่ามันพังค่ะ แล้วก็เราไม่ได้ทำกับข้าวมาประมาณเกือบปีได้ด้วยเตาอบนะคะ รู้สึกหงุดหงิดหุนหวยนะคะ <laughs> เราก็เลยต้องไปซื้อเตาอันใหม่จ้าและนี่มาถึงที่บ้านที่ร้านแล้ว ไปดูกันเลยจ้าว่าอันไหนที่เราซื้อ เย้ น่าตื่นเต้นนะ และนี่เลยเจ้าของเยอะแยะมากมายทุกคนและนี่ก็คือ ของเราที่เราซื้อจ้า เป็นแบบ Wi-Fi ด้วยนะ นี่ ของ Whirlpool แล้วก็ นี่ เป็นอย่างนี้ แล้วก็มี แบบนี้ด้วย ใส่น้ำ รอดูว่าจะเป็นยังไง หลังจากได้ซื้อเตาอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไป ตักหินค่ะ หินกรวดนะคะ อันนี้ฟรีนะคะ ทางเทศบาลเขาให้ฟรีค่ะ เพื่อเอาไปโรยบนหิมะนะคะ เพื่อไม่ให้เดินแบบลื่นนะ น่ารักเนาะใจดีมากๆเลย เป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะ ทุกเทศบาลทั่วสวีเดน หรืออาจจะทั่วยุโรปก็ได้ อาจจะเป็นไปได้จ้า แต่ที่นี่คิดว่าใจดีมากๆเลยที่มีการแจกจ่าย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกทางช่วยที่จะช่วย
Inte så mycket så det går sådär, det räcker.
สนับสนุนประชาชนอย่างพวก เรานะคะน่ารักมากๆ เอาจ้าเสร็จแล้วเอากลับบ้านกัน เลย
Där, där.
เสร็จแล้วก็ไปเข้างานจ้า ขออนุญาตซื้อแมคโดนัลด์ก่อนไปเข้างานนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยขานะคะ แต่ขาก็ต้องใช้ท้องช่วยใจหิวหิว ชั่วโมงนี้หิวมาก นี่ก็เลยจัดไปเลย สามีไม่ได้จัดด้วยนะจ๊ะ จัดคนเดียว ไปจัดทีมงาน <laughs> ชั่วร้ายเนาะภรรยาเนี่ย ใครๆก็ว่าแมคโดนัลด์นะคะ เป็นอาหารขยะนะ ไม่ต้องใครๆหรอกค่ะ เราก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เราเพิ่งจะมารู้สึกว่ามันมีคุณค่าตอนที่เราไม่มีของจะกินนี่เองค่ะ เลยต้องขอบคุณแมคโดนัลด์นะคะ ตอนนี้กลับตัวกลับใจมาแล้วจ้า นี่จัดเบอร์เกอร์ไก่ไปเลยค่ะทุกคนขอบอกว่าเบอร์เกอร์เผ็ดนะจ๊ะเลิศมากเผ็ดจริงอย่างที่เขาว่าค่ะ อันนี้แซ่บเวอร์นะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณาจากแมคโดนัลด์นะคะ แต่จะบอกว่าก็ช่วยทำมาหากินไปนะ <laughs> มันแซ่บจริงๆ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ต่อด้วยปีกไก่ hot wing จ้า แบบว่าปีกไก่แซ่บหรือปีกไก่เผ็ดนะจ๊ะ ก็ถ้าคนที่นี่มันก็จะออกแนวเผ็ดๆนะ แต่สำหรับปากอย่างเรานะ ไม่เผ็ด ก็ยังดีกว่าไม่นี่ นี่นี่นี่มีน้ำจิ้มซอสพริกด้วยนะ ก็เหมือนเดิมจ้ะไม่เผ็ด แต่ก็ต้องกินจ้ะนะ เดียวกว่าไปกินอันเลี่ยนๆนะ ก็ไม่มีอะไรเลือกคุณต้องกิน <laughs> เอาละจ้าจากลากันไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามหมายถึง โอเค ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน ตั้งแต่ต้นยันจบจ้า ไปแล้ว เย้ ไปกินก่อน